เมื่อความศรัทธากลับถูกจุดไฟด้วยความรัก พระอาจารย์ผู้ถือศีลบริสุทธิ์กับมหาเศรษฐินีผู้ร่ำรวยและอ้างว้าง เรื่องราวของทั้งสองกลับกลายเป็นตำนานที่วัดทั้งวัดไม่กล้าเอ่ยถึง สี่สิบ วันหลังจากนั้น ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้คนทั้งบางถึงกับตัวชา กลางหุบเขาเงียบสงัด มีวัดเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางป่าร่มครึ้ม เสียงระฆังเย็นดังแผ่วเบา กลิ่นธูปลอยปะปนกับกลิ่นดินชื้นหลังฝน พระอาจารย์ภวัตนั่งสงบใต้ต้นโพใหญ่ สายตาท่านทอดยาวไปยังแสงสุดท้ายของวัน ใบโพไหวเอื่อยๆเหมือนจะกระซิบอะไรบางอย่าง เย็นวันนั้นมหาเศรษฐินีคุณหญิงสิธรเดินทางมาถึงวัด รถหรูสีดำเงาวับจอดนิ่งตรงลานกรวด รองเท้าส้นสูงแตะพื้นดังกึกเบาๆ แววตาเธอสั่นไหวเหมือนคนที่มีเรื่องในใจ พระอาจารย์มองเห็นแต่ไม่เอ่ยถ้อยคำ เพียงเชิญให้นั่งใต้ศาลาไม้ ลมเย็นพัดพาเสียงใบไผ่เสียดสี เงาเย็นตกบนใบหน้าเธออย่างนุ่มนวล หลวงพ่อเจ้าก็ข้าพเจ้ามีทุกข์เสียงเธอสั่น สามีข้าพเจ้าจากไปทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า พระอาจารย์พยักหน้าอย่างสงบ ทุกสิ่งไม่เที่ยงดั่งเงาน้ำในลำธาร หลายวันผ่านไปเธอมาวัดทุกเช้า ถวายภัตตาหารปัดกวาดลานวัดด้วยมือ ยามแสงอรุณสาดเธอเงยหน้ามองพระอาจารย์ เหมือนมองหาความสงบในดวงตาของท่าน คืนหนึ่งเสียงฝนตกหนัก ศาลาไม้สั่นไหวตามแรงลม คุณหญิงนั่งพับเพียบจุดเทียนเล่มเล็กตรงหน้า แสงไฟสั่นไหวสะท้อนเงาพระอาจารย์บนผนัง หัวใจเธอเต้นแรงโดยไม่รู้เหตุ เหมือนเปลวเทียนนั้นส่องความลับในใจให้ชัดเจน เธอก้มกราบอย่างช้าๆ เสียงเทียนหยดแว่วลงบนพื้นไม้ รุ่งเช้าพระอาจารย์ไม่ออกบิณฑบาต ศิษย์วัดกล่าวว่าท่านปลีกวิเวกขึ้นเขา แต่มีคนเห็นเศษจีวรตกอยู่ข้างกุฏิ มีกลิ่นหอมของดอกพุดลอยอบอวลในอากาศ สี่สิบ วันต่อมา ชาวบ้านเล่าว่าเห็นหญิงชุดขาวเดินรอบวัดยามค่ำ เธอยิ้มทั้งน้ำตาพึมพำชื่อของพระอาจารย์ และเสียงระฆังเย็นวันนั้น ดังยาวกว่าทุกครั้งเสียงระฆังยังคงก้องสะท้อนในอากาศ ลมเย็นพัดผ่านต้นโพใบไม้ร่วงกราวเหมือนเสียงกระซิบจากอดีต ชาวบ้านบางคนยกมือไหว้ทิศเหนือของวัด ที่นั่นมีศาลาไม้เล็กๆถูกปิดเงียบ ในเช้าวันที่สี่สิบเอ็ด เด็กวัดคนหนึ่งถือดอกบัวเดินขึ้นไปบนเขา เมื่อถึงลำธารใสเขาเห็นบางอย่างสะท้อนอยู่ในน้ำ จีวรสีกรักขาดแหว่งพาดอยู่บนก้อนหิน เด็กชายยืนนิ่งรู้สึกขนลุกซู่ กลิ่นหอมของดอกพุดลอยมาอีกครั้ง แต่คราวนี้กลิ่นนั้นเข้มขึ้นราวกับอบอวลอยู่ในร่าง เขาเงยหน้าเห็นรอยเท้าเปียกน้ำทอดยาวเข้าสู่ป่า เมื่อเล่ากลับมาที่วัด ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงพระอาจารย์อีก คุณหญิงสิธรหายตัวไปตั้งแต่คืนฝนตกนั้น แต่บนโต๊ะบูชาในกุฏิของท่าน กลับมีสร้อยเพชรวางไว้คู่กับพวงมาลัยดอกพุดสด คืนถัดมาเสียงระฆังดังขึ้นเองอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ในศาลาไม่มีใครจับระฆัง แต่เสียงนั้นชัดเจนเหมือนมีมือคนตีอยู่ข้างใน ชาวบ้านวิ่งไปดูเห็นเงาในผนังสะท้อนสองร่าง หนึ่งคือพระอาจารย์ในจีวรเก่า อีกหนึ่งคือหญิงชุดขาวที่ยืนอยู่เคียงข้าง มือทั้งคู่ประนมขึ้นพร้อมกัน แสงเทียนวูบไหวแล้วดับลงในทันที ในความมืดนั้นมีเพียงกลิ่นดอกพุดที่ยังลอยอ้อยอิ่ง และเสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนใครบางคนยังอยู่ตรงนั้น เงาใต้ต้นโพยาวออกไปจนถึงบันไดศาลา ราวกับมีคนกำลังก้าวออกจากโลกของธรรม เข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับอีกเลยเช้าวันรุ่งขึ้น หมอกหนาปกคลุมทั่ววัด เสียงนกที่เคยร้องรับอรุณเงียบหาย มีเพียงเสียงน้ำค้างหยดลงจากปลายใบโพศิษย์วัดคนหนึ่งชื่อแก้วเดินไปเก็บกวาดลาน เท้าของเขาเหยียบอะไรบางอย่างนุ่มชื้น เมื่อก้มดูเขาเห็นผ้าขาวบางผืน บนผ้านั้นมีรอยนิ้วมือสีเทาคล้ายคนเปียกน้ำจับไว้แน่น กลิ่นดอกพุดหอมฉุนขึ้นทันที แก้วหันไปมองศาลาที่ถูกปิดไว้ บานประตูเปิดแง้มเล็กน้อยทั้งที่เมื่อคืนถูกล็อกจากด้านใน ลมพัดแทรกผ่านช่องเสียงคล้ายเสียงสวดมนต์แผ่วเบา เขาก้าวเข้าไปช้าๆ ฝุ่นในอากาศหมุนวนรอบตัวเหมือนควันธูป ตรงกลางศาลามีกระถางเทียนที่ยังอุ่น ข้างเทียนนั้นมีพระพุทธรูปเล็กตั้งอยู่ แต่เบื้องหน้าพระพุทธรูปมีรูปถ่ายขาวดำของพระอาจารย์ และหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ข้างกัน มือของแก้วสั่นเขาค่อยๆถอยหลัง แต่แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมมืด เจ้ามาแล้วหรือ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เป็นเสียงของพระอาจารย์ภวัตแน่แท้ แก้วรีบหันไปแต่ไม่เห็นผู้ใด เพียงแต่เห็นเงาเคลื่อนไหวบนผนัง สองเงานั้นยืนชิดกันใต้แสงที่ไม่มีที่มา เงาหญิงเกื้อมมือแตะบ่าของพระอาจารย์ แล้วทั้งคู่ค่อยๆจางหายไปเหมือนละอองควัน ทันใดนั้นประตูศาลาปิดสนิท เทียนที่ดับไปแล้วกลับติดไฟขึ้นอีกครั้ง เปลวเทียนลุกสูงจนแสงสะท้อนทั่วผนัง แก้วได้ยินเสียงหัวใจตนเองดังตุบๆ พร้อมเสียงกระซิบสุดท้ายลอยมาตามลม ความรักไม่รู้จักทางแห่งนิพพานไฟเทียนค่อยๆมอดลง แสงสุดท้ายส่องให้เห็นรอยเท้าสองคู่บนพื้นไม้ หนึ่งเป็นรอยเท้าเปล่าของชาย อีกหนึ่งเล็กกว่าเป็นของหญิงที่สวมผ้าขาวบาง แก้วยืนนิ่งรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เหงื่อเย็นซึมตามขมับทั้งที่อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ เสียงกระดิ่งลมดังแผ่ว แต่เสียงนั้นกลับกลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆซ้อนอยู่ในสายลม หัวเราะของหญิงสาว อ่อนโยนแต่เศร้า เหมือนเสียงที่หลุดมาจากความทรงจำที่ไม่อาจปล่อยวาง แก้วพนมมือสวดมนต์เสียงสั่น ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองหลุดพ้นจากความยึดมั่น แต่ทันใดนั้นลมแรงพัดเข้ามา เทียนดับวูบห้องทั้งห้องมืดสนิท ในความมืดนั้นเขารู้สึกได้ถึงไออุ่นบางอย่างอยู่ข้างหลัง กลิ่นดอกพุดแรงขึ้นจนแทบหายใจไม่ออก มีเสียงกระซิบชิดใบหู เจ้าจะช่วยเราได้หรือลูกศิษย์ของท่าน แก้วหันขวับเห็นเงาขาวลอยอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของหญิงสาวซีดขาวแต่แววตาเต็มไปด้วยความโหยหา ริมฝีปากเธอขยับแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด แล้วเธอก็ยื่นมือมาช้าๆแต่ที่หน้าอกของเขา ทันใดนั้นภาพในหัวแก้วพร่ามัว เขาเห็นพระอาจารย์ภวัตนั่งสมาธิกลางห้อง หญิงสาวชุดขาวคุกเข่าอยู่ข้างหน้า มือทั้งสองประนมแต่ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เธอกล่าวถ้อยคำที่สะท้อนก้องในใจของเขา ข้าพเจ้ามอบหัวใจนี้ให้ท่านไม่ว่าภพใดชาติใดขอจงได้พบกันอีก จากนั้นแสงขาวสว่างวาบ ศาลาทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนถูกแรงบางอย่างพัดกระหน่ำ แก้วล้มลงหมดสติ เมื่อเขาฟื้นขึ้นมายามอรุณได้สาดแสง ศาลากลับว่างเปล่าไม่มีรอยเท้าไม่มีเทียนไม่มีรูปถ่าย แต่บนพื้นไม้ตรงที่เขานอน มีเพียงดอกพุดขาวหนึ่งดอกวางนิ่งเหมือนถูกวางไว้ด้วยมือใครบางคน และเสียงระฆังเช้านั้นดังขึ้นเองอีกครั้ง ทุ้มลึก และยาวนานจนใจสั่น เสียงระฆังค่อยๆจางลง แต่ความเย็นแผ่วของอากาศกลับไม่หายไป แก้วนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นสายตาจ้องไปยังดอกพุดที่วางอยู่บนพื้น กลีบขาวสะอาดยังคงชื้นเหมือนเพิ่งถูกเด็ดมาสดๆจากต้น เขาค่อยๆยื่นมือไปแตะ ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกลีบดอกพุดกลับร่วงเป็นผงขาวละเอียด เหมือนฝุ่นแห่งความฝันที่สลายไปต่อหน้า กลิ่นหอมแรงขึ้นอีกครั้งจนหัวใจเขาเต้นที แก้วหันไปทางต้นโพ ลมยามเช้าพัดแรงอย่างผิดปกติ ใบโพสั่นสถานเสียงคล้ายการสวดมนต์ดังขึ้นเบาๆ แต่ถ้อยคำไม่ใช่บทสวดที่เขาเคยได้ยิน เสียงนั้นอ่อนโยนแต่ปวดร้าว ประโยคแผ่วเบาอากับสายลม กำใดผูกไว้กำนั้นจักไม่คลาย เขารีบลุกวิ่งไปยังลำธารที่เด็กวัดเคยพบจีวร น้ำในลำธารนิ่งสนิทเหมือนกระจกใส เมื่อเขามองลงไปภาพสะท้อนในน้ำนั้นไม่ใช่ใบหน้าเขา แต่เป็นใบหน้าของพระอาจารย์ภวัตกำลังหลับตาและยิ้ม แก้วถอยหลังทันทีแต่เท้ากลับก้าวไม่ออก บางสิ่งจับข้อเท้าไว้แน่น เขาก้มมองเห็นรอยมือสีซีดโผล่ขึ้นจากใต้น้ำ นิ้วเรียวยาวค่อยๆลากขึ้นมาที่ขาของเขา ไอเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เขาร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่เสียงถูกกลืนหายไปในลม น้ำในลำธารเริ่มหมุนวน ในหมอกขาวนั้นเขาเห็นเงาสองร่างปรากฏขึ้นอีกครั้ง พระอาจารย์ภวัตนั่งสงบ หญิงชุดขาวยืนอยู่ข้างหลังวางมือบนบ่าท่านอย่างอ่อนโยน ทั้งคู่หันมาทางเขา รอยยิ้มของพระอาจารย์สงบเหมือนเดิม แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความเศร้าที่ลึกจนบรรยายไม่ออก แก้ว จงอย่าแตะต้องสิ่งที่ยังไม่ถูกปลดปล่อย เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวไม่ออกมาจากปากของใคร ลำธารเริ่มกลับมาเงียบอีกครั้ง มือสีซีดค่อยๆจางหายไปในน้ำ แก้วนั่งนิ่งใจสั่นไม่หยุด สายลมอุ่นพัดมาแทนที่ความเย็น และในอากาศมีเพียงกลิ่นหอมของดอกพุด แต่คราวนี้มันหอมเหมือนการจากลาแก้วมองไปรอบตัว หมอกเริ่มจางลงเผยให้เห็นเส้นทางกลับวัด แต่ยิ่งมองเขากลับรู้สึกว่าทุกอย่างรอบข้างไม่เหมือนเดิม ต้นไม้ที่เคยสูงใหญ่กลับดูบิดเบี้ยว ลำธารที่เคยใสกลับนิ่งสนิทราวกับแผ่นกระจกที่ไม่มีชีวิต เขาก้าวเดินช้าๆ เสียงฝีเท้าดังก้องเหมือนเดินอยู่ในที่ปิด ความเงียบหนาทึบจนได้ยินเสียงหัวใจของตนเอง ทุกก้าวเหมือนยิ่งถอยห่างจากความจริง เมื่อมาถึงลานวัดศาลาไม้ที่เคยอยู่ตรงกลางกลับหายไป เหลือเพียงพื้นที่โล่งมีร่องรอยไม่เป็นวงกลมสีดำ ตรงกลางวงนั้นมีดอกพุดสีขาวเพียงดอกเดียววางนิ่งอยู่ กลีบดอกสั่นไหวตามแรงลมเหมือนมีลมหายใจ แก้วก้มลงมอง ทันใดนั้นแสงสว่างวาบขึ้นจากดอกไม้ ภาพทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุน เสียงสวดมนต์ดังแทรกเข้ามาในหัวอย่างไม่หยุด เขาเห็นภาพซ้อนของพระอาจารย์กับคุณหญิงสิธรอีกครั้ง แต่คราวนี้ต่างจากเดิม พระอาจารย์ไม่ได้สงบ ท่านยืนอยู่กลางเปลวไฟมือประนมแต่แววตาเปี่ยมทุกข์ หญิงสาวในชุดขาวร้องไห้พยายามจะเข้าหา แต่มีแสงบางอย่างขวางไว้ระหว่างทั้งคู่ เสียงของท่านดังสะท้อนออกมาจากทุกทิศ ศรัทธาที่หลงทางย่อมนำไฟมาสู่ธรรม ภาพนั้นสลายเป็นฝุ่น ลมแรงพัดผ่านจนฝุ่นแทรกเข้าตา เมื่อแก้วลืมตาขึ้นอีกครั้ง เขาไม่ได้อยู่ในลานวัดอีกต่อไป รอบตัวกลายเป็นป่าโปร่งมีเสียงระฆังแว่วมาแต่ไกล เขารีบวิ่งตามเสียงนั้น แต่ยิ่งวิ่งเสียงยิ่งห่างออกไป จนในที่สุดเขาหยุดยืนเหนื่อยหอบกลางป่า สายลมเย็นพัดเฉียดแก้ม เสียงแผ่วเบาของหญิงสาวดังขึ้นข้างหู เจ้ามาเพื่อเป็นพยาน ไม่ใช่เพื่อปลดปล่อย แก้วหันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเงาของตนเองสะท้อนในแสงอาทิตย์ยามสาย และที่ปลายเท้าดอกพุดขาวดอกใหม่เพิ่งผลิบานจากพื้นดินแก้วยืนนิ่งมองดอกพุดที่ผลิบานตรงหน้า กลีบขาวสว่างราวกับมีแสงในตัวเอง เขายื่นมือไปสัมผัสแต่ลมเย็นพัดตัดผ่าน ดอกไม้สั่นไหวแล้วค่อยๆปิดกลีบเหมือนปิดประตูแห่งความลับ เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนจนพื้นดินสั่นสะเทือน เสียงนั้นไม่เหมือนระฆังวัด แต่มันเหมือนเสียงหัวใจเต้นของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ใต้พื้นดิน แก้วก้าวถอยหลังหัวใจเต้นแรง พื้นดินเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นเล็กๆ แสงสว่างลอดออกมาจากรอยแยก เสียงสวดมนต์ที่เคยแผ่วเบากลับดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง เขาเอามืออุดหูแต่เสียงนั้นไม่หาย มันดังอยู่ในหัวเหมือนใครกำลังสวดอยู่ข้างในจิตใจของเขาเอง คำสวดเหล่านั้นไม่คุ้นเคย แต่ทุกคำมีพลังบีบหัวใจให้แน่นจนแทบขาดลมหายใจ จากรอยแตกกลางพื้นดอกพุดอีกหลายดอกผลิบานขึ้นพร้อมกัน ขาวโพลนจนตาพร่า แต่ละดอกแผ่แสงออกมาเป็นวงกลมเหมือนรัศมีรอบพระพุทธรูป ในกลางวงนั้นเงาแห่งพระอาจารย์ภวัตปรากฏขึ้นอีกครั้ง ท่านยืนอยู่ในจีวรสีทองหม่น ใบหน้าสงบแต่รอบตัวล้อมด้วยควันขาวที่คล้ายกลีบดอกไม้ มือของท่านยกขึ้นประนม สายตาจ้องตรงมาที่แก้ว เจ้าต้องเลือกทางของตนเองเสียงนั้นดังชัดในใจ ศรัทธา หรือความกลัว แก้วสั่นสะท้านเขาพยายามเอ่ยปาก แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ร่างของพระอาจารย์เริ่มสลายเป็นละอองแสง กลีบดอกพุดลอยขึ้นตามลมหมุนวนรอบตัวเขา แสงทั้งหมดจู่ๆหยุดนิ่ง และในเสี้ยววินาทีนั้นเขาเห็นบางสิ่งซ่อนอยู่ในแสง เป็นภาพของคุณหญิงสิธร ยิ้มอ่อนโยนแต่ในดวงตาเต็มไปด้วยหยาดน้ำตา จงอย่าให้ศรัทธากลายเป็นพันธนาการ เสียงสุดท้ายแผ่วลงก่อนที่ทุกสิ่งจะดับวูบ ความมืดโอบรอบตัวแก้วอีกครั้ง เหลือเพียงกลิ่นหอมของดอกพุดที่ค่อยๆจางหาย และเสียงระฆังครั้งสุดท้ายที่ดังยาว เหมือนเสียงลาจากของดวงวิญญาณที่เพิ่งได้รับอิสรภาพ เมื่อเสียงระฆังสุดท้ายเงียบหาย ความมืดค่อยๆคลายออกจากสายตาของแก้ว เขาหายใจแรงเหงื่อชุ่มทั่วร่าง ร่างกายสั่นเทาเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันที่ยาวนาน รอบตัวเงียบสงัด ป่าที่เมื่อครู่เต็มไปด้วยแสงกลับกลายเป็นเพียงป่าธรรมดา เสียงนกเริ่มร้องอีกครั้ง กลิ่นดอกพุดหอมอ่อนลงเหลือเพียงกลิ่นดินหลังฝน แก้วก้มมองมือตนเอง มีผงสีขาวติดอยู่ตามปลายนิ้ว เมื่อปัดออกมันกลับกระจายเป็นละอองแสงจางๆ และหายไปกับลมเหมือนสิ่งที่ไม่เคยมีอยู่ เขาเดินกลับวัดอย่างช้าๆ แต่เมื่อมาถึงประตูวัดทุกอย่างกลับไม่เหมือนเดิม กำแพงเก่าที่เคยมีคราบตะไคร่กลับดูใหม่เอี่ยม ต้นโพที่เคยสูงใหญ่เหลือเพียงต้นอ่อน และที่ศาลากลางวัดไม่มีเงาใครเลย เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องบนพื้นอิฐ เหมือนเสียงในที่ว่างเปล่า เขาเรียกชื่อศิษย์วัดคนอื่นแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงเสียงลมพัดผ่านระฆังเล็กที่แขวนอยู่เหนือศาลา แก้วรู้สึกถึงความเย็นที่ค่อยๆแทรกเข้ามา เหมือนมีใครมองอยู่จากที่ไกล เขาหันกลับไปที่ลานกว้าง แสงแดดยามสายส่องตรงลงบนพื้น และในเงานั้นเขาเห็นเงาของพระอาจารย์ภวัตอีกครั้ง ท่านยืนอยู่ไกลๆมือประนมเหมือนเคย แต่เมื่อแก้วกระพริบตาเงานั้นก็หายไป เหลือเพียงลมหายใจอุ่นที่พัดเฉียดข้างแก้ม พร้อมเสียงแผ่วเบาในใจของเขาเอง ธรรมะคือการปล่อยไม่ใช่การจำ น้ำตาเอ่อคลอโดยไม่รู้เหตุผล เขาคุกเข่าลงตรงลานวัดก้มกราบพื้นด้วยมือที่สั่น และในขณะที่หน้าผากแตะลงกับดิน กลีบดอกพุดดอกหนึ่งปลิวตกลงมาตรงหน้า ขาวสะอาด เหมือนทุกสิ่งไม่เคยแปดเปื้อนเลยแม้แต่น้อยแสงแดดยามสายส่องกระทบกลีบดอกพุดประกายขาวสะท้อนเข้าตาแก้วจนต้องหลับตา ในความมืดหลังเปลือกตาเขากลับเห็นภาพพร่าไหว เป็นวัดหลังเก่าเสียงระฆังเสียงสวดเสียงฝน ทุกอย่างหมุนเวียนกลับมาเหมือนภาพในกระจก เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินอยู่ข้างหลัง เสียงนั้นคุ้นหูเหมือนเคยได้ยินมาก่อนในคืนที่ฝนตกหนัก แก้วหันกลับช้าๆ เห็นชายในจีวรเก่าที่มีรอยไหม้บางจุด ใบหน้าเรียบสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเมตตา หลวงพ่อ เสียงของแก้วสั่นจนแทบไม่ออกมาเป็นคำ พระอาจารย์ภวัตมองเขาอยู่นานก่อนเอ่ยเบาๆ เจ้าทำได้ดีแล้วแก้ว แต่หลวงพ่อ แก้วกลืนน้ำลาย สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร พระอาจารย์ไม่ตอบในทันที สายลมพัดผ่านทำให้ใบโพธิ์เหนือศีรษะสั่นไหว เสียงกรอบแกรบของใบไม้ดังคล้ายเสียงตอบ ก่อนที่ท่านจะกล่าวช้าๆ ในความศรัทธามักมีไฟซ่อนอยู่ หากไม่รู้จักควบคุมไฟนั้นย่อมเผาทั้งผู้ศรัทธาและผู้ถูกศรัทธา คำพูดนั้นแผ่วแต่หนักแน่น แสงรอบตัวเริ่มนวลขึ้นราวกับหมอกยามรุ่งสาง พระอาจารย์ยิ้มบางแล้วค่อยๆก้าวถอยหลัง ร่างของท่านเริ่มโปร่งแสงกลีบดอกพุดลอยตามรอบกาย เมื่อเจ้ารู้จักปล่อยทุกอย่างก็จะเป็นเพียงเรื่องเล่า ไม่มีกรรมใดต้องตามไม่มีรักใดต้องรั้ง เสียงของท่านค่อยๆจางลง ร่างของพระอาจารย์ภวัตเลือนหายไปราวกับควันธูป เหลือเพียงกลีบดอกพุดโปรยลงบนพื้น บางกลีบติดอยู่ที่จีวรของแก้ว เขาเกื้อมมือแตะแล้วเงยหน้ามองฟ้า ก้อนเมฆบางเบาเคลื่อนผ่านแสงอาทิตย์ เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่เศร้า เป็นเสียงที่สงบอ่อนโยน เหมือนทุกสิ่งได้กลับสู่ที่ของมัน แก้วหลับตาสูดลมหายใจยาว กลิ่นดอกพุดอ่อนจางในอากาศ หัวใจเขาเบาเหมือนถูกปลดพันธนาการ และในเงียบงันนั้นเขาได้ยินเสียงคำสุดท้ายดังขึ้นจากในใจ สัจธรรมไม่เคยหายไปเพียงรอให้ผู้เห็นกลับมามองอีกครั้ง ลมอ่อนพัดผ่านอีกครั้ง ใบโพธิ์เหนือศีรษะสั่นพลิ้วส่งเสียงกรอบแกรบเหมือนบทสวดที่ไม่มีถ้อยคำ แสงอาทิตย์ยามสายลอดผ่านกิ่งไม้ลงมาเป็นเส้นบางๆ จับต้องกลีบดอกพุดที่โปรยอยู่บนพื้นให้เปล่งประกาย แก้วลืมตาขึ้นช้าๆ ในแสงนั้นเขาเห็นภาพวัดเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงระฆังเสียงสวดเสียงฝีเท้าพระเณร ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนฉากหนึ่งในความทรงจำที่ถูกปลุก เขามองไปรอบๆ ศาลาไม้กลับมาตั้งอยู่ตรงกลางลาน ต้นโพใหญ่ยืนตระหง่านดังเดิม ทุกอย่างเหมือนก่อนวันฝนตกวันนั้น แต่ไม่มีใครเห็นเขาไม่มีใครได้ยินเสียงเขา พระเณรเดินผ่านไปเหมือนเขาไม่มีตัวตน แก้วเอื้อมมือจะเรียกแต่มือทะลุผ่านร่างของอีกฝ่าย ความเย็นไหลผ่านปลายนิ้วอย่างแปลกประหลาด เขาถอยหลังมองมือตนเองด้วยดวงตาสั่นไหว ในจังหวะนั้นเสียงของพระอาจารย์ภวัตดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงจากภายนอกแต่ดังอยู่ในใจ จิตที่ยังไม่สงบย่อมวนเวียนในสิ่งที่ผูกพัน แก้วนิ่งไป ภาพเบื้องหน้าเริ่มพร่ามัว เขาเห็นหญิงชุดขาวเดินผ่านลานวัด แสงอ่อนจากดอกพุดในมือของเธอเปล่งประกายสว่าง ใบหน้าอ่อนโยนเหมือนรอยยิ้มที่เขาเคยเห็นในภาพถ่าย เธอหันมามองเขา สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเมตตาและการให้อภัย เธอพนมมือแล้วกล่าวเพียงคำเดียว หลุดพ้น ทันใดนั้นเสียงระฆังดังก้องทั่ววัด ลมแรงพัดพากลีบดอกพุดขึ้นสู่ฟ้า ศาลาต้นโพลานวัดทุกอย่างค่อยๆละลายไปในแสงสีทอง แก้วรู้สึกถึงความอบอุ่นที่โอบล้อมทั่วร่าง หัวใจเบาเหมือนถูกยกออกจากพันธนาการทั้งหมด เขาหลับตาปล่อยลมหายใจสุดท้ายอย่างสงบ และในความเงียบหลังจากนั้น เพียงกลิ่นหอมของดอกพุดยังคงลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นที่ไม่ใช่กลิ่นแห่งความตาย แต่เป็นกลิ่นของการจากลาที่สงบงามที่สุดในแดนธรรมยามเย็นวันนั้น ท้องฟ้าเหนือวัดถูกย้อมด้วยสีทองและสีส้มอ่อน เสียงระฆังเย็นดังขึ้นอีกครั้ง ทุ้มชัดและยาวนาน แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่ปกคลุมด้วยความโศก หากแผ่วเบาดั่งคำอวยพรสุดท้ายจากสิ่งที่พ้นไปแล้ว ลานวัดที่เคยรกร้างกลับดูสงบ ใบโพร่วงโปรยลงบนพื้นทีละใบ แต่ละใบเหมือนบันทึกเรื่องราวของผู้คนที่เคยผ่าน ทั้งศรัทธาความหลงและการปล่อยวาง ศิษย์วัดรุ่นใหม่เดินผ่านลาน เขาหยุดมองดอกพุดขาวดอกหนึ่งที่ขึ้นตรงกลางพื้น ไม่มีใครรู้ว่ามันงอกขึ้นมาได้อย่างไร แต่ทุกเช้ากลีบของมันจะบานต้อนรับแสงอาทิตย์เสมอ มีคนบอกว่ายามแสงแรกส่องกระทบดอกนั้น จะเห็นเงาร่างพระอาจารย์ภวัตยืนอยู่ใต้ต้นโพ ยิ้มอ่อนโยนมองไปยังศาลา และทุกครั้งที่ลมพัดกลีบดอกพุดจะปลิวขึ้นฟ้า ราวกับมีใครบางคนคอยส่งกลับสู่ทางนิพพาน เรื่องราวของพระอาจารย์กับมหาเศรษฐินี จึงกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าจริงหรือไม่ แต่ทุกผู้ที่ผ่านมาวัดแห่งนี้ ต่างสัมผัสได้ถึงความสงบที่ไม่อาจอธิบาย และเมื่อเสียงระฆังเย็นดังขึ้นในแต่ละวัน กลิ่นหอมของดอกพุดจะลอยแผ่วมา เตือนให้ผู้คนระลึกว่า แม้ไฟรักเคยเผาใจผู้คนในแดนธรรม แต่เมื่อถึงวันแห่งการปล่อยวาง ไฟนั้นก็กลับกลายเป็นแสงแห่งการหลุดพ้น